ถ้าพูดถึงวงการบันเทิงช่วงนี้นะคะ หลายคนอาจจะถอนหายใจดัง เฮ้อ ก็แหมหันไปทางไหนก็เจอแต่คนขาดสติ ถึงแม้จะรู้นะคะว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคนไทยกินวิตามินซีและแตงโมกันในปริมาณที่หนักมาก แต่ก็อยากให้เป็นอุทาหรณ์สอนใจละค่ะ ว่าเวลาทำอะไรควรจะพกสติติดตัวกันไว้เสมอนะคะ เริ่มต้นกันด้วยข่าวของนีโน่เมธานีบุรณศิริค่ะ ที่เจอลิสต์คลิปหลุดบันทึกภาพ ตอนที่คุณพี่กับกลุ่มเพื่อนๆกำลังเล่นมุกฮาภาษาบาลีระหว่างการสังสรรค์ แต่งานนี้ค่ะมุกดันเข้าข่ายลักษณะดูหมิ่นพุทธศาสนา ก็พูดได้คำเดียวว่างานงอกละค่ะทีนี้ แต่แล้วด้วยความเครียดจัดค่ะสุดท้ายหนุ่มใหญ่นีโน่ก็ออกมาอัดคลิปวิดีโอขอโทษ โดยส่วนหนึ่งในคลิปกล่าวว่าอยากจะขอโทษจริงๆจากใจจากจิตสำนึก เป็นเพราะขาดสติและไร้สติ ขอรับผิดทุกประการทุกสิ่งที่ทำไม่ว่าจะเป็นวจีกรรมมโนกรรม ขอกราบอภัยทุกท่านไว้ณที่นี้จะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไปต่อกันอีกข่าวกันเลยนะคะกับพ่อหนุ่มมีหัวคิดซีศิวัฒน์โชติชัยชรินทร์ที่ตั๋ว 25 ใบทำพิษโดนลามปามถึงบุปการีซะเละจนต้องออกมาระบายผ่านคลิปวิดีโอค่ะและแม้นะคะว่าจะออกมาขอโทษพร้อมน้ำตาคลอโดยกล่าวว่าผมไม่ได้แก้ตัวนะครับแต่ในจังหวะนั้นคิดน้อยเกินไปผมสุภาพไม่ไหวจริงๆผมไม่มีสติและปล่อยให้ความโกรธอยู่เหนือเหตุผล คือเหตุผลก็พอฟังได้อยู่หรอกค่ะแต่ก็อย่างที่หลายคนเตือนไว้นะคะว่าจงคิดทุกอย่างที่พูดแต่อย่าพูดทุกอย่างที่คิดและยิ่งทุกอย่างที่คิดนั้นมีแต่โทสะล้วนๆผลที่เห็นก็เลยเป็นอย่างนั้นล่ะค่ะคุณผู้ชม อีกข่าวหนึ่งที่ขาดสติไม่แพ้กันและไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือข่าวแตงโมโตโน่ที่มาแรงแซงขึ้นหน้าหนึ่งทุกฉบับนะคะเอาเป็นว่ารายละเอียดจะไม่ขอพูดถึงแล้วกันค่ะและก็ขอเป็นกำลังใจกับการเริ่มต้นใหม่ของทั้งคู่ด้วยโดยเฉพาะการขาดสติของแตงโมที่น่าจะจำไว้เป็นบทเรียนที่สำคัญเลยล่ะค่ะและแม้เหตุผลส่วนหนึ่งจะมาจากโรคซึมเศร้าแต่การกระทำโดยขาดสติผลที่ตามมาก็คือการเจ็บตัวและที่สำคัญก็คือว่าผู้ชายที่นั่งข้างๆคงจะเจ็บกว่าหลายเท่ายิ่งภาพตอนที่คุณพ่อโสพลกอดลูกสาวพร้อมกับลูบหลังเบาๆให้กำลังใจแบบไม่มีคำพูดใดๆมันยิ่งตอกย้ำนะคะว่าความรักที่จะอยู่เคียงข้างเราเสมอในวันที่เราไม่เหลือใครก็คือความรักของพ่อแม่นั่นเองล่ะค่ะ บทเรียนของเหล่าดาราคนดังดูแล้วก็จดก็จำไว้เป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่างนะคะต่อไปพอจะคิดจะทำอะไรก็ไตร่ก็ตรองให้มากดึงสติกันให้มากๆเข้าไว้นะคะเพราะถ้าพลาดถ้าพลั้งกันไปแล้วผลกระทบที่ตามมาก็ยากจะคาดเดาจริงไหมล่ะคะทีมข่าวบันเทิงรายงาน